สวัสดีค่ะท่านผู้ชมที่น่ารักทุกทุกท่าน ต้องขอขอบคุณมากๆที่ติดตามชมกันมาตลอดทุกคลิป เรามาตามกันต่อไม่ต้องเกริ่นให้มากความ วันนี้มีรถตู้มาจอดที่หน้าบ้านลุงพลสองคัน ตาชาญรีบแว้นมาอย่างไวมาสังเกตการเลยนะคะ ด้วยว่าก่อนหน้านี้ ประมาณสองวัน มีคนโพสต์ไลฟ์สดว่า จะ นำรถตู้มาสองคัน มาเชิญยูทูบเบอร์บ้านลุงพล ไป แจ้งข้อกล่าวหาหรือเป็นหมายเรียกประมาณนั้นเรื่องจริงคือยังไม่มานะคะเลยไม่รู้ว่าไอ้ที่พูดว่าจะเอารถตู้มารับสองคันเนี่ย มาเพื่ออะไร แต่พอว่าเห็นรถตู้มาสองคันทุกคนก็รีบมาดูเลยว่ารถตู้นี้มาจากไหนกันแน่เนาะก็ตามมาชมกันทุกคนก็มองกันอยู่ห่างๆไม่กล้าเข้าใกล้นะคะเพราะกลัวว่าจะเป็นรถทางเจ้าหน้าที่จะไปขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่เดี๋ยวโดนอีกหนึ่งกระทงนะคะ ปรากฏว่ารถตู้ที่มาจอดทั้งสองคันนี่นะคะเป็นรถของนักท่องเที่ยวค่ะ มาโดยไม่ได้นัดหมายนะคะพากันลงมาแล้วก็เดินไปที่ ปู่ปาริจิตนาคราชนะคะไปถ่ายรูปทั้งๆที่เขาขึ้นป้ายแล้วว่าไม่ให้เข้าข้างในแต่ผู้คนก็ อดไม่ได้ที่จะไปยืนให้ใกล้ที่สุดเพื่อจะได้ภาพที่สวยสง่างามของปู่ปาริจิตนะคะ ทุกคนยอมรับนะคะว่า องค์นาคราชองค์นี้ ปั้นมาเกือบจะเสร็จแล้วแล้วก็เห็นความสวยงาม ขาดแค่ลงสีเองนะคะ ลองสังเกตดูนะดีๆนะคะเนี่ย เกล็ดแต่ละเกล็ด เกือบจะเท่ากันเลยทั้งๆที่ตอนทำเขาก็ทำด้วยมือนะคะติดทีละเกล็ดทีละเกล็ดจริงๆสวยงามมากๆแต่ด้วยว่าติดขัดตรงที่ ยังไม่ได้รับอนุญาตให้ก่อสร้างสิ่งก่อสร้างสูงขนาดนี้ถูกต้องตามกฎหมาย ทางการจึงต้องระงับการก่อสร้างไปก่อนก็ต้องรอเจ้าหน้าที่ ให้ความเห็นมาอีกทีว่าจะให้ดำเนินการอย่างไรต่อขึ้นอยู่กับฝ่ายปกครองละค่ะ ประชาชนที่ยังอยากชมอยากมาถ่ายรูปก็ยังคงหลั่งไหลมาปกติเลยนะคะแม้จะมีนั่งร้านอยู่เกะกะอยู่ก็ไม่ไม่ได้เป็นอุปสรรคเลยนะคะทุกคนก็ยังมาอยู่เห็นไหมคะว่า ศรัทธาต่อองค์นาคราชของชาวอีสานเนี่ยมากมาย มีอยู่มานานนับร้อยร้อยปีซึ่งนับวันไม่ได้นะคะถ้าจะพูดกันจริงๆไม่มีใครรู้ว่าตั้งแต่เมื่อไหร่ แต่เราก็ยังเห็นว่าแม้แต่ว่ามีเรื่องมีราวมีการฟ้องร้องมีการแจ้งข้อกล่าวหาต่างๆนานาผู้คนก็ยังคงหลั่งไหลมาชมความงามขององค์นาคราชอยู่นะคะ ก็ เอฟ ซี ไม่ต้องตกใจนะคะ รถตู้ที่มาเป็นรถตู้ของนักท่องเที่ยวค่ะ สบายใจกันได้ ถ้ามีข่าวคราวเพิ่มเติมมาก็จะนำมาฝากเหมือนเดิมนะคะ อ้อ รายงานล่าสุดนะคะ ขณะนี้ลุงพลไปสักการะศาลสมเด็จพระนเรศวร ที่จังหวัดพิษณุโลกละค่ะ ก็คงไปที่วัดพระศรีรัตนมหาธาตุที่ประดิษฐานองค์พระพุทธชินราชด้วยนะคะ คือลุงพลไปเองกับครอบครัวแล้วก็หลานนะคะ ไม่ได้ให้ยูทูบเบอร์ตามไปดังนั้นข่าวคราวหรือรูปก็จะมีฝากให้ชมเป็นที่ชื่นใจเล็กๆน้อยๆนะคะ หากชอบคลิปนี้ช่วยกดติดตามกดไลค์และกดแชร์เป็นกำลังใจให้ด้วยนะคะ ขอบคุณและสวัสดีค่ะ